งานดราม่ามีมาเสิร์ฟอีกแล้วจ้า คราวนี้เนี่ยเป็นดราม่าที่มีแฮชแท็กอันดับหนึ่งก็คือ pigkaploy นะคะ จากคลิปทหารมีไว้ทำไมอ่าซึ่งเนื้อหานี่แอนก็จะปนๆกันระหว่างไทย พี บี เอส กับของทางกรุงเทพธุรกิจเขานะคะอ่ะให้ดูก่อนว่า อันเนี้ยไม่รู้ว่าใครเคยได้ดูบ้างหรือยังหรือเปล่าอ่าคือเขาก็ทำคือเขาเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ได้มีการทำ เอ่อเนื้อหาเนาะที่มีหัวข้อว่า ทหารมีไว้ทำไม ทีนี้เขาก็วิจารณ์กันวุ่นเลยว่าอุ้ยรับงาน ไอ โอ กองทัพมาหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานา ทีนี้อยากจะบอกว่าคอนเทนต์ของทหารหรือคอนเทนต์ทหารเนี่ย แหมเอาจริงก่อนหน้านี้มันก็มีแล้วเนาะตอนบิ๊กป้อมผู้ใหญ่ใจดี ตอนนี้ก็มีทหารมีไว้ทำไมอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะอ่ะแอนก็จะปนๆกับคอนอ่าเขาเรียกว่าเป็นบทความของทางกรุงเทพธุรกิจด้วยนะคะ ก็สรุปสรุปกันไป เดี๋ยวพาไปดูแบบนี้ก่อนก็แล้วกันว่า คือการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคนในกองทัพเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นประเด็นอ่อนไหวต่อความรู้สึกของคนในสังคมนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็อาจจะต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าอาจจะถูกโยงเป็นประเด็นการเมืองไม่ต่างจากสองยูทูบเบอร์ชื่อดังคนหนึ่งก็คือคนนี้นี่แหละนะคะเขาชื่อว่าพลอยพลอยไพลินตั้งประภาพรที่เป็นยูทูบเบอร์สาวนะเป็นนักเดินทางวัย ยี่สิบหก ปีแล้วก็อีกคนหนึ่งคือถ้าเคยจำกันได้ก็นี่เลยนะจ๊ะ <laughs> ชอน ชอนบุรณหิรันที่ตอนนั้นก็เป็นประเด็นเรื่องปลูกต้นไม้อะไรกับลุงป้อมนะเดี๋ยวแอนค่อยย้อนละกันเอาประเด็นของน้องพลอยก่อน คือน้องพลอยไพลินเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ยูทูบเบอร์คนแรกที่โดนทัวร์ลงนะคะหลังจากผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับคนในกองทัพ กองทัพทำ ไอ โอ กับผู้เห็นต่างอันนี้คือข้อครหาจากพรรคก้าวไกลและเขาก็เคยตั้งข้อสังเกตพร้อมกับติดแฮชแท็กทหารมีไว้ทำไม ทีนี้ในมุมของทหารเขาก็รู้สึกว่าถูกด้อยค่าทำคลิปเผยแพร่ผลงานช่วยเหลือประชาชนซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการตั้งทีมอินฟลูเอนเซอร์ทุกเหล่าทัพเลยทีเดียวนะคะทีนี้สำหรับปมดราม่ายูทูบเบอร์ชื่อดังพลอยพลอยไพลินเนี่ยเขาทำคอนเทนต์เผยแพร่ช่อง YouTube ช่อง pigkaploy นะเกี่ยวกับการตามติดการปฏิบัติหน้าที่ของทหารชายแดนไทยเมียนมาที่จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งหัวข้อว่าทหารมีไว้ทำไม อี พี หนึ่ง ตอนลองใช้ชีวิตเป็นทหารชายแดนเหนือ สามวันสองคืน ไทยเมียนมา ซึ่งอยากจะบอกว่า เพียงคลิปแรกที่เผยแพร่ออกไปนี่ก็อู้ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ก็ทั้งชื่นชมก็มีนะ แล้วก็ตั้งคำถามก็มีเช่นกันนะคะ กับน้องพลอยว่ารับงานกองทัพบกมาหรือเปล่า เป็น ไอ โอ กองทัพบกไหม หลังจากที่เว็บไซต์รัฐบาลนะคะ เพจโฆษกกลาโหม แล้วก็กองทัพเนี่ยเข้ามาอุ้ยกดไลค์กดแชร์คลิปกันแบบกระหึ่มเลยทีเดียว ก็เลยทำเอายูทูบเบอร์ชื่อดังคนนี้เขาต้องรีบออกมาชี้แจงนะคะ พร้อมกับน้อมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น จากการตั้งหัวข้อด้วยประโยคที่บอกว่าทหารมีไว้ทำไม จนถูกโยงไปสู่ประเด็นการเมือง ในขณะที่กองทัพบกแล้วก็กองกำลังผาเมือง ในฐานะเจ้าของพื้นที่อำนวยความสะดวกให้น้องพลอยเขาเข้าไปทำรายการเนี่ยเขาก็อธิบายนะคะว่าที่ผ่านมากองทัพเนี่ยทำหน้าที่อำนวยความสะดวกสื่อมวลชนทุกสำนักนั่นแหละ ก็ทั้งทีวีหนังสือพิมพ์ยูทูบเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยติดต่อเข้ามาขอทำภารกิจทหารตามแนวชายแดน แล้วเขาก็ยืนยันนะคะว่า น้องพลอยเนี่ยไม่ใช่ ไอ โอ กองทัพแน่นอน เพราะว่าทหารทำอย่างเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้ว และนี่ก็ไม่ใช่คณะแรกที่มาขอถ่ายทำ ทีนี้ไอ้เรื่อง ไอ โอ กองทัพเนี่ยนะคะ มันเป็นประเด็นขึ้นมา เมื่อตอนที่ก้าวไกลเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทั้งการตั้งกระทู้ถามสดในสภา หรือว่าเวทีซักฟอกรัฐบาลลุงตู่ตอนนู้นนะ ก็มีการงัดเอกสารคลิปเสียงหน่วยทหารหลายแห่งเนี่ยเอามาเป็นหลักฐานว่าเนี่ยมีการใช้กำลังพลเครื่องมืองบประมาณของกองทัพเนี่ยมากระทำต่อผู้เห็นต่างทางการเมือง แล้วเขาก็ติดแฮชแท็กทหารมีไว้ทำไม จนกลายเป็นคดีฟ้องร้องนะคะ หลังจากที่กองทัพเนี่ยส่งฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความว่าคลิปถูกตัดต่อ แต่ยอมรับค่ะว่าปฏิบัติการข่าวสารหรือว่า ไอ โอ เนี่ยคือหลักสูตรหนึ่งนะคะที่มีการเรียนการสอนในกองทัพจริง เพราะว่าเป็นปฏิบัติการทางทหารที่มีใช้อยู่ในกองทัพหลายประเทศทั่วโลกนั่นแหละ แล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่เคยกระทำต่อคนเห็นต่างทางการเมือง นอกจากนี้ก็มี Facebook เคยแถลงมีการลบบัญชีผู้ใช้ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ของไทยนะคะที่ระบุว่าเชื่อมโยงกองทัพไทยตอนนู้นจำได้ใช่ไหมคะแล้วก็รัฐบาลในขณะนั้นโดยมีเป้าหมายเป็นผู้รับข่าวสารในจังหวัดทางภาคใต้แล้วก็โปรโมทเนื้อหาสนับสนุนกองทัพแล้วก็รัฐบาลจึงเป็นประเด็นที่สร้างความคลุมเครือมาจนถึงทุกวันนี้ทีนี้คำว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ยกลายเป็นประโยคฮิตติดเทรนด์ในโซเชียลมีเดียส่งผลต่อคนในกองทัพไม่น้อยที่รู้สึกแบบว่าเหมือนถูกด้อยค่ากลายเป็นที่มานะคะในการผลิตคอนเทนต์ชี้แจงภารกิจทหารทั้งการดูแลชายแดนสกัดยาเสพติดผู้ลักลอบเข้าเมืองสินค้าหนีภาษีแล้วก็การช่วยเหลือประชาชนประสบภัยพิบัติเผยแพร่ในช่องทางเว็บไซต์ Facebook ทุกช่องทางเพื่อตอบคำถามว่าทหารมีไว้ทำไมทีนี้ ทุกวันนี้ทุกเหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศหรือหน่วยทหารสำคัญหลายหน่วยมีทีมอินฟลูเอนเซอร์เป็นของตัวเองนะคะทุกคนโดยเขาคัดเลือกทหารที่มียอดติดตามในโซเชียลมีเดียเนี่ยมาเป็นทีมงานนะเพื่อถ่ายทอดภารกิจของกองทัพแล้วก็หน่วยงานของตัวเองเนี่ยส่งตรงถึงประชาชนเลยโดยบอกว่าผมเนี่ยอนุญาตให้กองทัพทำ ไอ โอ ได้แต่เป็นเรื่องสร้างสรรค์ประชาสัมพันธ์ผลงานของหน่วยตัวเองเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจภารกิจของกองทัพผมที่ว่าคือใครก็คือคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมนั่นเองนะคะที่ได้กล่าวหลังจากที่คุณโรมเนี่ยเขายกกรรมาธิการทหารเข้าไปพบหารือภารกิจชายแดนแล้วก็ได้มีการขอดูแลเรื่องของกองทัพที่ทำ ไอ โอ ทีนี้ดราม่าของน้องพลอยยูทูบเบอร์คนนี้ก็อย่างที่แอนบอกว่าไม่ใช่กรณีแรกนะคะที่โดนทัวร์ลงหลังจากที่ผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับคนในกองทัพก่อนหน้านี้เนี่ยถ้ายังจำกันได้ปีหกสามชอนบุรณหิรัญนะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังก็ทำคลิปชื่นชมผู้ใหญ่ใจดีด้วยการติดตามภารกิจของลุงป้อมนะลงพื้นที่ปลูกต้นไม้ความยาวเนี่ยก็ประมาณสามนาทีกว่าๆนะคะกะๆเมื่อกี้เนื้อหาเนี่ยก็คือบอกว่า เมื่อกี้ได้เจอท่านประวิตรมันไม่เหมือนที่เราเห็นในรูปภาพที่อยู่ในมีมที่เขาหลับและภาพจะออกมาแบบดูร้ายหน่อยแต่พอได้เห็นตัวจริงเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักทำให้ผมนึกออกว่าสิ่งที่เราเห็นในสื่อเขาก็มีเจตนาที่จะทำให้เราคิดอะไรบางอย่างอย่าเพิ่งตัดสินใจใครจนกว่าเราจะได้เจอตัวเขาจริงๆได้คุยกับเขาและสัมผัสกับเขาอะไรต่างๆบลาๆก็ว่าไปแล้วนั่นแหละมันก็กลายเป็นประเด็นดราม่าชอนก็ถูกชาวโซเชียลนี่ถล่มหนักอยู่หลายวันเลยนะคะยอดคนติดตามนี่คือลดลดฮวบเลยแล้วก็ถูกขุดคุยประวัติในอดีตออกมาแฉในหลายเรื่องจนเงียบหายไปนะคะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคนในกองทัพเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นอ่อนไหวเนาะต่อความรู้สึกของคนในสังคมแม้ว่า เราจะผ่านจุดนั้นกันมาแล้วนะจุดของการยึดอำนาจจนมาสู่ลุงตู่ก็พยายามเลือกตั้งอ่าก็มีรัฐบาล ในยุคลุงตู่อ่ะเออจนมาเป็นตอนนี้เป็นรัฐบาลเพื่อไทย แต่กระแสสังคมก็ยังคงอ่อนไหวอยู่กับเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นบทความจากทางกรุงเทพธุรกิจเขาเลยบอกว่าคนมีชื่อเสียงต้องระวังนะเพราะว่าอาจจะถูกโยงไปเป็นประเด็นการเมืองก็จะไม่ต่างจากยูทูบเบอร์ชื่อดังสองคนนี้ในขณะที่ของไทย พี บี เอส เนี่ยเขาก็ ไล่เลียงเหตุการณ์แหละนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็จะคล้ายๆกับที่แอนเล่าให้ฟังไปแหละแล้วเขาก็บอกว่า เออพี่ๆทหารทำงานจริงๆเขาได้อ่านรับรู้แล้วรู้สึกเสียใจน้อยใจเจ็บปวดกับคำถามนี้อะไรประมาณนี้คืออธิบายแล้วว่าทำไมถึงต้องตั้งชื่อ คอนเทนต์อ่าว่าแบบทหารมีไว้ทำไมเขาก็อธิบายว่าโปรเจกต์นี้ไม่ได้มีการรับบีฟจากกองทัพบกนะมีเพียงได้รับการสนับสนุนในการถ่ายทำอ่าก็คือหมายถึงขอใช้สถานที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะทั้งการเข้าไปในพื้นที่ประสานงานในการเข้าไปดูการทำงานในส่วนที่ประชาชนทั่วไปอย่างเราเข้าไปดูไม่ได้แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือเรื่องข้อมูลการทำงานของทหารชายแดนพร้อมช่วยตรวจสอบคลิปในบางส่วน ที่ไม่สามารถเผยแพร่ได้อ่ามันก็เหมือนแบบ มีความเซ็นเซอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเนื่องด้วยเรื่องของความมั่นคงอะไรก็ว่าไปอ่าก็จะเห็นว่าแบบ คือก็มีประเด็นอยู่พอสมควรนะคะเออสำหรับเรื่องราวดราม่าอุ้ยต้องขออภัยแสงอะแบบมีปัญหานิดนึงนะคะภาพมันก็จะไม่ค่อยชัดอ่ะก็ประมาณนี้นี่แหละนะคะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องดราม่าร้อนๆ เพราะอีกฝ่ายเขาก็มองว่าพลอยเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจประโยคที่ว่าทหารมีไว้ทำไมอ่ะที่มีคนถามถึงทหารระดับสูงในกองทัพโดยเฉพาะในพลจำนวนมากที่ไม่มีงานทำอย่างชัดเจนหรือทหารที่ไปเกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วก็ธุรกิจสีเทารวมไปถึงการใช้งบประมาณจำนวนมากของกองทัพด้วยนะคะอืมก็ตามนี้นะคะก็ลองดูว่าดราม่านี้จะจบลง จบลงเมื่อไหร่